นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายปลามาแล้วครับวันนี้เรามีปลานิลปลาสวายปลาทูนึ่งปลาทูมันปลาร้ามาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วยกมือด่ากวักมือเรียกกันได้เลยนะครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วเชิญมาเลือกซื้อเลือกหาปลาสดๆสะอาดปลอดภัยมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับวันนี้เรามีปลาสวายปลานิลปลาทูนึ่งปลาทูมันปลาร้ามาจำหน่ายขายในราคาถูกๆสดๆใหม่ๆมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายปลาสดมาแล้วครับปลาสวายปลานิลปลาทูนึ่งปลาทูมันปลาร้าก็มีมาบริการครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือด่ากวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ของเราได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com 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 นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com